โอ้โหอย่าใส่หน่อยเด้อ ตามใจชอบครับผม
นิดนึง
อีกนิดนึงบ่ อุ
พอ้
ย พริกซักพริกที่นี่
<laughs> พวก
ห่อนคักมั้งวะ
เอ็มมึงสิซื้อใส่สุรา
ทำได้ก็ได้ สวัสดีครับมื้อนี้ สิมาเฮ็ดลาบปลาดุกครับผม โดยเซฟศักดิ์วันนี้ผมเป็นตากล้อง เซนอคาเนาะครับผมนี่
ข้าวเผาข้าวอ่อนเผา
สุดยอด
พร้อมมาเรียบร้อย
เอาสิซับนะครับผมต่อไป แซ่บๆครับมานี่ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ เห็นยังนอนนั่น
เอาหัวมันออก
ลอยหัวลอยหัวบ่
แข็งไหนฝักบ่แดก
<laughs> นี่ครับผักเข้าพี่น้อง บักเขือมะระขี้นก แล้วก็ ต้นหอมผักชีนะครับอันนี้ผักไส้ลาพี่น้อง พริก ผักกาดหินนะครับผม แล้วก็มีใบตูมแขกพี่น้อง กินกับแซ่บๆครับผม อันดับแรกเขาก็หั่นข่าก่อนนะครับเผาหลอมมาซับเสียเนาะ
แม่น
สุดยอดเลยสูตรนี้
หอมหอม
นี่ครับข่าปลูกเองพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีนี่ครับพี่น้อง น้ำปลาแดกต้มนะครับ แล้วก็ข้าวคั่วครับผม น้ำปลาผงชูรสแล้วก็พริกป่นนะครับพี่น้อง แซ่บๆเลยวันนี้
ฝักเครื่องกันน้ำปลาไปเลย
นี่แหละมันแซ่บ อากาศก็ร้อน นะ มันคือแถวนอกบ้านนี่
อืม
คือซอย
อืม
ผัก <laughs> นี่ครับ สูตรบ้านผมมันจะใส่ข่าอ่อนครับผม นี่บ้านพี่น้องเฮ็ดด้วยกันป่ะครับ ฝักปลาดุกใส่ข่าอ่อน มา จะฝักนิ้วเด้อลูกพี่เอ้ย
อืม พอ
เอาละ แผงกลางออก
เดี๋ยวข้าข้อ
<laughs> ซับซื้อไอ้เฮ็ดขายบ่
อืม
ซับซื้อเบิดบ่
ใครซับใส่ยุ่ยจริงในของเอาออก
ต้องเอากากออกนะครับพี่น้องมันจะสิกินแซ่บครับผม เวลายำเวลาหยังมันจังสิลื่นคอครับพี่น้อง กากสิมาติดคอครับนี่ละ บางคนมันก็ยากจนแห้งนะครับแต่ว่าสูตรผมสิย่างแบบสุกแบบช่ำๆพี่น้อง เวลาลาบแล้วมันสิได้มันๆแซ่บๆนะครับ 2 ตัว35 บาท ปลาดุกครับผม สมัยก่อน2 ตัว 20อุ้ย ปลาดุกเลี้ยง ให้เบิ่งหน้าเสียบก่อน
สวัสดีครับ
นี่ มื้อนี้ผมเป็นตากล้องครับผม เพิ่นมาเล่นน้ำ
เอาทีเดียวสองตัวเลย
จัดไป เอาแบบเทื่อเดียวแล้วเลย
มัน
ปลาเลี้ยง แต่ก็บ่ข้าวดอกว่า
ข้าวเดียวเบิด
ข้าวเดียวเบิดพี่น้องเอ้ยแซ่บเป็นแซ่บ สูตรนี้ ดูดฮอดนิ้วพี่น้อง สับละเอียดพี่น้อง 2 นาทีก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสินัวเลิกนะครับผม นี่ครับ หอมกลิ่นปลาแดกครับผม กลิ่นไอของอีสาน สุดยอดเลยครับผม แซ่บๆครับวันนี้โอ้โห
น้ำไม่มีเลย
มันฟูหลายเนาะ
ใส่น้ำไหมวะ
ใส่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 เลยใส่เลย ได้บ่เข้มดอก แซ่บจะแพ้เข้มตัว นั่นละ โจกลงไป
มันเสียเต็มซ้ำผมว่าใส่น้ำ
ไว้ แซ่บๆครับมานี่ ก็เป็น ลาบปลาดุกนะครับผม สูตรไผ่สูตรมันครับแซ่บๆแล้วก็ต่อไปกับพริกป่นครับผม นี่ครับ ตามใจชอบพี่น้อง มักเผ็ดใส่เผ็ด บ่มักเผ็ดกับบ่ต้องใส่ครับผม <laughs> ขาดบ่ได้พี่น้องนี่
แป้งนัวแป้งนัว
โอ้โหอย่าใส่หน่อยเด้อ ตามใจชอบครับผม
นิดนึง
อีกนิดนึงบ่อุ
พอ้
ย สุดยอด คนให้เข้ากันครับ เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องถ้าไผบ่สะดวกแบบเอามาย่างเองนะครับเราก็ซื้อปลาดุกย่างมาสับลาบเลยครับผม วันนี้ผมกับว่างๆนะครับผม มีเวลาจักหน้อยนะครับ บางสูตรมันก็เฮ็ดแบบแห้งๆเนาะ
อืม
นี่แหละ สุดยอดแล้ว
ข้าวคั่วใส่สุดท้ายหมู่ข้าวคั่ว
แม่นครับผม ซิมบ่ซิมบ่
ชิมก่อนบ่
ซิมก่อนซิมก่อน เป็นไง เอาซิมอีกคำหนึ่ง
ขาดไปเด็กหน่อยนึง
โอเคจัดไป เอากากออกนะ <laughs> นี่ละ นัวๆเลยครับผมวันนี้ เป็นไงผงชูรสท้องขาดปะพอดี
พอดีแล้วผมพอดีแล้ว แต่อีกผมโดนมือเสายังอีกเส้น
ขอบคุณครับไป
ข้าวคั่วโคเองนะพี่น้องยังหอมซื้อเอาบ่ได้
เสือมันแสบปวดหรอครับ
ซื้อเอามันก็ซื้อเอามันดินทราย
<laughs> เอาไปได้กับดินไส้
ปลาดินทรายซื้อเอา มาใส่ดินทรายมาใส่แหน่เป็นแหน่
เออ โอ้ ใส่ข้าวคั่วไปแบบหอมเลยครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวหอมๆนะเฮาเนาะ
แม่น
โอ้ย บักสองซ่าเข้าไปจักสองเป็กเนาะ
แม่น
แล้วก็เป็กที่สาม เป็กที่สี่ เขาไม่ได้กินซ้ำที่นี่
นั่งเฝ้ากันวันนี้
<laughs>
มาใส่หอมพี่น้อง
นี่ครับผมแล้วก็ใส่ผักหอมครับผม ใบสะระแหน่ครับลงไป โอเค ใบมะกรูดครับผม นี่ครับหอมรวม โห้ยลงไป แล้วก็หอมแดงครับผม นี่พริกสดนิดหน่อยนะครับ เพิ่มสีสันเพิ่มความเผ็ดครับพี่น้อง
อ้าวบัดนี้
ก็คนให้เข้ากันครับพี่น้อง แค่นี้นะครับเฮาก็ได้กับข้าว แซ่บๆแล้วครับผม เฮาก็สิตักใส่จาน เสิร์ฟกับผักสด มะระขี้นกแตงกวานะครับผมผักกาดหินพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆตุ้ยลงไปครับ แซ่บเป็นแซ่บ
ผักกาดหินของแท้นี่ ใส่เข้าไปตกมันเป๊ะๆโดด หินเป็นหิน
เฮ้ย สุดยอดครับพี่น้อง
วาซาบิอีสาน <laughs> ต่อไปชิมนะครับพี่น้องเด้อว่าเป็นไง
แซ่บบ่แซ่บบ่ บักแตงนะบักแตงนะ
เผ็ดบักเผ็ด
<laughs> บดหน่วยเลยวะ ขอขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามทุกการรับชมพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
พี่ มาดูข้าว